สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนที่ทำทานที่บ้านได้ง่ายๆ หรือจะนำไปทำขายก็ได้นะคะ ตัวขนมจะมีความหอมมันจากกะทิและมะพร้าว ทานตอนร้อนๆ ด้านนอกจะกรอบ ด้านในจะเหนียวนุ่มหนึบหนับ สูตรนี้ทำได้ สิบ ชิ้นนะคะ ตัวมะพร้าวเราจะใช้แบบขูดฝอยละเอียดเป็นมะพร้าวทึนทึก เพื่อเพิ่มความมันให้ตัวขนม และมะพร้าวอ่อนแบบขูดเส้นเพื่อให้เนื้อสัมผัสเวลาที่รับประทาน แบ่งมะพร้าวขูดเส้นไว้เพื่อตกแต่งหน้าขนมนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆ ด้วยการนำส่วนผสมทั้งหมด มาผสมให้เข้ากัน ใช้การนวดมือแบบนี้ จะช่วยให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวละลาย แป้งไม่เป็นก้อน เข้ากันได้ดีค่ะ ใครที่ไม่มีกระทะแบบหลุม จะใช้กระทะเทฟลอนใบเล็กๆที่มีในบ้านก็ได้นะคะ เมื่อตั้งกระทะบนไฟอ่อน พอร้อน เราจะวางมะพร้าวอ่อนที่แบ่งไว้ลงไปก่อน ตักส่วนผสมลงไปในกระทะให้เต็มได้เลยนะคะ ปิดฝาไว้สักพัก พอขอบขนมเริ่มมีสีน้ำตาล มีฟองอากาศ ก็ค่อยๆแซะขอบขนม และพลิกกลับประมาณ สองถึงสาม รอบ ขนมก็จะสุก ตักพักวางบนตะแกรงได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายๆ ลองทำทานกันนะคะ